นะคะวันนี้เรามาเปิดสูตรลาวพัฒนานะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแอดทดลองมาแล้วแบบ ปังมากค่ะเข้ามายาวๆมาเลยวันนี้มาดูกันว่าสูตรนี้เราใช้วิธีคิดยังไงนะคะ เริ่มกันเลยกับเรามาทดลองดู สัก สี่งวดย้อนหลังนะคะมาดูกันค่ะวันงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้าออกอะไร ยี่สิบเจ็ด ทับศูนย์ห้า ทับหกห้า ผล ศูนย์เก้า หก บนนะคะสามตัวบนแล้วก็ล่างศูนย์ ศูนย์ที่ไหนศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะเรามาคำนวณดู หลัก สิบ หลัก หน่วย เราจะคำนวณทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ดูดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆซูมๆกันเลยค่ะซูมๆกันเลย โอเคเริ่มกันเลยนะคะ นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะดูที่หลักสิบก่อนหลักสิบเราคำนวณมาจากอะไร แอดจะเอาคำนวณหลักสิบจาก เอาหลัก หน่วย ของสามตัวบนเนี่ยค่ะ บวกหนึ่งไปเลยเราจะจับตรงนี้สามตัวนะคะหนึ่งตัวสองตัว สามตัว นับไปเลยค่ะบวกหนึ่งสูตรบวกหนึ่งโลดของเรานะคะ บวกหนึ่งหกบวกหนึ่งเจ็ด แปด เก้า เก้านะคะ โอเคได้แล้วหลักสิบหลักหน่วยก็ไม่ยากค่ะบวกหนึ่งโลดไปอีก เอาหลักร้อย ของสามตัวบนบวกหนึ่ง หลักสิบของสามตัวบนบวกหนึ่ง เนี่ยค่ะบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มาดูกันได้อะไร ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเก้าบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากับสิบนะคะเราไม่เอาค่ะไม่เอาตัวหน้า เราเอาตัวท้ายเราเอาตัวท้ายเอาตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะซูมให้ดูนะ ผสมยากอยู่ จากการคำนวณนะคะมาดูเลยงวดที่สามสิบงวดวันที่สามสิบไม่ใช่งวดที่สามสิบงวดวันที่สามสิบ ศูนย์ห้าทับหกห้า ผลที่ได้ตามสูตรของเราไหม บอลตามตัวบนเก้าหนึ่งศูนย์ โอ้โห ออกศูนย์ศูนย์นะคะตอนที่เลขออกมานี่แบบรู้สึก ปี๊ดมากออกได้ยังไง แต่เราไม่พลาดค่ะ สองตัวบนเราได้แน่นอนค่ะ เก้าหนึ่งตามสูตรเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะตามสูตรเป๊ะ ค่ะมาลองคำนวณดูอีกสัก สักงวดนะคะอีกสักงวดตามสูตรของเราเลยหลักสิบไม่ยากค่ะ เอา หลักหน่วยของสามตัวบนมาจับเลยสามตัวหนึ่งสองสามก็เป็น บวกหนึ่งสองนับต่อไปสาม และสี่ หลักหน่วยเอาตัว หลักร้อยบวกหนึ่งหลักสิบบวกหนึ่ง ก็เหมือนเดิมค่ะบวกหนึ่งก็ได้หนึ่งเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบเป็นสิบเราไม่เอานะคะเป็นสิบไม่เอาเราตัดเอาตัวท้ายของสิบก็คือศูนย์ ได้สองตัวมาแล้วศูนย์กับหนึ่ง นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจสูตรนะคะก็เข้ากลุ่มไปรับเลขเน้นๆกันในกลุ่มเลยค่ะไม่ต้องคำนวณเองให้ยุ่งยากแอดคำนวณให้อยู่แล้วนะคะกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ แอดไลน์ เอ็ม อาร์ ดอท ที โอ เอ็น มี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะมีไม่ต้องคำนวณเองค่ะรับกันในกลุ่มเลยไปต่อค่ะอีกสักวันอีกสักหนึ่งวัน อีกสักหนึ่งงวดนะคะไปต่อลองเรามาจับเลขก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปต่อ สอง สาม สี่ สองสามสี่จับสูตรที่หนึ่ง หนึ่งหลักหน่วยหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์มาดูค่ะงวด งวดวันที่หนึ่งมิถุนาออกอะไร ตามสูตรของเราหรือเปล่าหนึ่งศูนย์หกทับหกห้า ผล หกศูนย์สาม ขีด ล่างสามหก ก็ไม่พลาดค่ะบอกเลยสูตรนี้ปังแน่นอนค่ะใครที่ไม่อยากคำนวณเองเข้ากลุ่ม V นะคะแอดมินคำนวณให้อยู่แล้วค่ะศูนย์ สาม สาม ศูนย์บนนะคะสังเกตนะคะสังเกตนะคะสองตัวสายรูดวิ่งไม่พลาดแน่นอนค่ะนี่ค่ะมาแน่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 ค่ะ นวลต่อค่ะฝึกกันให้ชินไปเลยหลักหลักสิบ เอาหลักหน่วยมาบวก หนึ่งบวกหนึ่ง ก็เป็น สี่ ห้า แต่มีเทคนิคนิดหน่อยนะคะสูตรนี้เทคนิคนิดหน่อยก็คือ ถ้า ล่างมีเลขเลขที่เราเจอก็คือมันเลขหกใช่ไหมคะมันซ้ำเราไม่เอาค่ะเรานับไปเลยนับข้ามไปเลยเป็นเจ็ดไปเลย บอกแล้วค่ะถ้าไม่อยากคำนวณเข้ากลุ่มแอดค่ะหลัก หน่วยก็เหมือนเดิมค่ะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งโลดค่ะ ก็จะได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดศูนย์บวก หนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ฟันสองตัวของเรา วิ่งโลดสองตัวนี้นะคะ มาจับดูมาจับดูมาจับดูว่าได้เลขอะไรบ้าง สี่ห้าเจ็ดในหลักสิบ สี่ห้าเจ็ดในหลักสิบ หลักหน่วยก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไรค่ะหนึ่งก่อนแล้วเจ็ดเจ็ด เจ็ด นะคะโอเค มาดูผลงวดวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่ สาม ทับ หกทับหกห้าผลจะได้ตามสูตรหรือเปล่าจะได้ตามสูตรหรือเปล่า หนึ่งศูนย์สอง สี่หนึ่งโอ้โห มันจะพลาดได้ไงคะสูตรนี้มาเต็มเต็มค่ะ มาเต็มเต็มตรงตรงๆค่ะ เข้าล่างตรงๆไปนะคะและไปคำนวณกันต่ออีกสักรอบ ของวันที่ หก ทับศูนย์หกทับหกห้า ผล หนึ่งหกศูนย์แปดหนึ่ง เรามาดูนะคะเราคำนวณได้อะไรว่าจะได้หนึ่งหกศูนย์แปดหนึ่งหรือเปล่า สามบวกหนึ่งโลด หนึ่งสองสามสามตัวก่อนก็เป็น บวกหนึ่งสองบวกหนึ่งเป็นสามสี่ซ้ำตรงนี้ไม่เอานะคะเอาเป็นห้าแล้วก็หกไปเลย แล้วก็บวกหนึ่งโลดบวกหนึ่งโลดอีกทีหนึ่งค่ะบวกหนึ่ง สองหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกหนึ่ง อะไรเนี่ยก็เป็นสองนะคะแล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งสอง ไม่พลาดค่ะวิ่งรูดหนึ่งสองอยู่แล้วสองตัวสองตัวหลักหน่วยนะคะไม่ไม่ไม่พลาดเลยค่ะหนึ่งกับสองเนี่ยค่ะมาแน่นอน หนึ่งค่ะหนึ่งนี่ก็มานะคะมามาหนึ่งมาหนึ่ง เราได้ตามสูตรแล้วเราคำนวณ จากสูตร พื้นที่เต็มเลยนะคะขออนุญาตเขียนอย่างนี้ สามห้า หก สามห้าหก จับสองสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะหกหนึ่งค่ะไปหน้าค่ะไปตัวหน้าแต่วิ่งรูดไม่พลาดค่ะ วิ่งรูดไม่พลาด โอเค และ งวดที่ทุกคนรอคอยงวดของวันนี้ เราจะได้คำนวณได้เลขอะไรมาดูกันค่ะ งวดวันที่แปดศูนย์หกทับหกห้าวันนี้วันนี้นะคะวัน นี้ รอ ผล คำนวณจากสูตรคำนวณจากสูตรคำนวณจากสูตร บวกหนึ่งโลดค่ะ บวกหนึ่งโลดบวกหนึ่งโลดหลักสิบ หนึ่ง หนึ่งศูนย์บวกหนึ่ง ไม่เอานะคะซ้ำแล้วก็เอาเป็นสองสามสี่ หลักหน่วยก็เหมือนเดิมบวกหนึ่งค่ะบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง สองค่ะแล้วก็ หกบวกหนึ่งเจ็ดค่ะ สองตัววิ่งรูดมานะคะวิ่งรูด วิ่ง รูด ฟัน สอง เจ็ด รับเน้นๆในกลุ่มนะคะแอดมินฟันให้หางเดียวเลยค่ะ ต่อไปต่อไปมาจับกันดูค่ะ รอผลนะคะรอผลรอผลมาจับเลย หลักสิบ สอง สามสี่ สองสามสี่ หลักหน่วยหลักหน่วย สองสองสอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด อ่านี่ค่ะวันนี้วันนี้วันนี้มาลุ้นกันนะคะสองสองสามสองสี่สอง สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด จะปังเหมือนที่ สูตรเราปังมาตลอดหรือไม่ ลองดูค่ะ อย่าลืมนะคะรับเน้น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 หางเดียวเลยค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ S M R T O N แอดไลน์เลยนะคะสูตรลาวพัฒนาสูตรบวกหนึ่งโลดของเราปังปัง แน่นอนค่ะวิ่งรูดสองกับเจ็ดวิ่งรูดสองกับเจ็ดหางเดียวสามตัวแอดก็ฟันให้ในกลุ่มนะคะ